Bangkok Thailand จะแกงฟักทองจ้า วันนี้แกงอย่างเยอะพี่น้อง เริ่มหน้าตาดีแล้วนะ ใส่ทั้งปลาร้าใส่ทั้งกะปินะคะเนี่ย ชอบฟักทองชิ้นใหญ่ แต่ว่าจะต้มให้เปื่อยๆหน่อย เปื่อยดีแล้ว วันนี้ใส่ใบโหระพานะ ขออนุญาตเป็นลม มันหอมมาก ต้องทำเยอะด้วย โอ้ย มากินน้ำกันเด้อเพื่อนๆ โอ้โห ทำแบบชิ้นโตๆ แล้วก็แบบ เปื่อยๆ นัวเข้าน้ำเข้าเนื้อ เป็นที่สุดเลย อืม อืม น้ำพอสมควร ไม่ ไม่ทำน้ำเยอะเกินไป มาดูใกล้ๆพี่น้อง เข้าน้ำเข้าเนื้อสุดๆเลยเนี่ย ข้าวสุกแล้วจ้า ข้าวหอมมะลิ เยอะๆเนาะ ให้มันอิ่มไปถึงพรุ่งนี้เลย มากินข้าวกับปาลิดาเด้อเพื่อนๆ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย เอ่อ มันยังร้อนอยู่จ้ะ กินเลยพี่น้อง น้ำท่าไม่ต้องเตรียมหรอก เอานกกับม้าบาดนี้ ทุกวันนี้รถหลายพี่น้อง รถเขาวิ่งส่งของทั้งรถตู้ทึบทั้งมอเตอร์ไซค์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ใส่ใบโหระพาก็อร่อยด้วยพี่น้อง อันนี้ใส่หมูส่วนที่เป็นขานะจ๊ะ ขามันก็จะมีทั้งหนังมีทั้งเนื้อแน่นๆเนาะ อืม อืม ใส่ทั้ง ปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วก็ กะปิด้วยจ้ะ อันนี้ก็เหมือนเคย แบบ ไปดาแกงใส่ พริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงแดงสำเร็จรูปอะแม่ ก็มาแบ่งเอามาแกง แล้วก็ตำ หัวหอมแดงกับ พริกพริกแห้ง ใส่ อืม เพิ่มกะปิ อืม แล้วก็ วันนี้ไม่มีรสดีจ้ะก็เลยใส่เอ่อซุปหมูก้อน ไว้ก้อนหนึ่ง ใส่แค่นี้กับผงชูรสก็ไม่ต้องละพี่น้องเอ้ย โอ้ยอร่อยจักทีว่าไงเนี่ยอร่อยเหลือเกิน ฟักทองก็มันมันไหม อยู่คนเดียวมันก็ต้อง กินทีละอย่างนะพี่น้อง มากินอลังการหลายๆอย่างมันก็ บ่ไหวอะจ้ะ ถ้าจะให้ดีน่าจะมีปลาหมึกทอดเนาะ บ่โถ หวานหวาน ร้อน ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย แซ่บแซ่บ